เงียบไหมคะ
เงียบครับ
มันแตกต่างจากเมื่อก่อนยังไงคะ
มันก็แตกต่าง มันแบบการท่องเที่ยวแบบมันไม่สะพัดอะ สู้ขายของไม่ได้
ย้ายผู้ค้าโบ๊เบ๊เลียบคลองผดุงกรุงเกษมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทำไมมีเสียงสะท้อนแบบนี้
ในอดีตผู้ค้าสองฝั่งคลองนี้คือจะเต็มหมดเลยค่ะยึดพื้นที่ทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้นะคะกรุงเทพมหานครเขาจัดระเบียบเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ค้าหายไปหมดเลยแล้วก็มีเทศกิจตึงกำลังตลอด 24 ชั่วโมงเดี๋ยววันนี้เรียมจะพาไปดูค่ะว่าหลังจากที่ผู้ค้าเขาย้ายออกไปหมดแล้วเป็นแบบไหนยังไงบ้างไปดูกันค่ะ ฟุตบาทนี่เหมือนเขาปรับปรุงปูใหม่หมดเลยนะคะแต่ว่าเขาก็ยังให้ความสำคัญเหมือนเดิมค่ะกับผู้พิการนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ ฟุตบาทสำหรับผู้พิการอันนี้ก็ผู้พิการเหมือนกันนะคะสงสัยให้แบบเดินตามระเบียงจับระเบียงไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะรื้อใหม่หมดเลยเสาไฟ เรียบไม่แน่ใจค่ะว่าตัวเสาไฟนี้มันมีอยู่เดิมอยู่แล้วหรือว่าเพิ่งมาติดตั้งใหม่นะคะ ใครรู้บอกทีนะคะแต่ว่าที่แน่ๆคือทาสีค่ะสวยดี ตรงนี้ ไม่มีแต่ร้านเดียวนะคะ กวาดเรียบ ที่นี่ประจำหรือเปล่าคะ
มาจ้ะลูก
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เขาจัดระเบียบแล้วเราเดินไปด้วยเลยก็ได้ค่ะ
ถ้าถามความรู้สึกของพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ก็ว่ามันเงียบลงนะ
เงียบใช่ไหมคะ
เงียบลงจ้ะ คือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนตรงนี้คนมันจะเดินเยอะไงถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีบางคนเขาก็คิดว่าเออ โบเบ้คงยกเลิกไปแล้วคงไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะมันมีแต่คือมันจะยืนต้องไปซื้อในตึกไง
เขาย้ายไปทางข้างในหมดแล้ว
ครับผมครับผม
แล้วถ้ามองในแบบว่าในเชิงการท่องเที่ยว สวยขึ้นไหมคะ
โอ้ สวยสะอาดด้วย สะอาดด้วยเดินสะดวกด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็โอเคเลยแหละการแบบพูดถึงมองความสะอาดความน่าอยู่มันก็ดีขึ้นอ่ะ
อือฮึ
ดีขึ้นนะสำหรับผมนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเข้าข้างในมันก็ดีมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
มันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็เดินไปซื้อหน่อยอาจจะเดินไกลหน่อยอาจจะไม่ได้เดินเหมือนเมื่อก่อนแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในหน่อยหนึ่งไง
อ๋อเมื่อก่อนคือเราสามารถแบบพ่อค้าแม่ค้ามาถึงก็ซื้อ
ครับผม
ริมถนนได้เลยแต่ว่าตอนนี้ก็เดินเข้าไปข้างในหน่อย
ครับผมครับผม
โอเคอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมโอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่เพราะเราออกกำลังขาไปด้วยเดินไปด้วย <laughs>
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะมันมีผลกระทบจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่กระทบเท่าไรก็ที่เราก็เออโล่งดีสบายหูสบายตาเพียงแต่ว่าตลาดมันก็เงียบอยู่แล้วเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็เห็นๆกันอยู่มันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตรงนี้ทั่วประเทศ
มันไม่ใช่เงียบบอกเพราะว่าเราจัดระเบียบแต่มันเงียบเพราะเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ใช่ไหม เศรษฐกิจใช่เราจัดระเบียบนะโอเคโล่งดี
ค่ะ
เราก็โอเคเราไม่ได้ว่าเออมาอะไรกับตรงนี้คือเขาจัดระเบียบเราก็โอเคสวยงามใช่ไหมใช่
แล้วการจราจรเป็นยังไงบ้างคะ
แต่เศรษฐกิจเรา สถานการณ์ก็โอเคโล่งดีจ้ะ
อนาคตน่าจะเป็นจุดที่รับส่งนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ด้านหลังของเรียมจะเห็นว่ามีเรือปั่นเป็ดด้วยค่ะน่าจะเป็นคลองที่สนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะนู่นทางนู้นค่ะ
ผู้ค้าไปอยู่ที่ไหนกัน ที่นี่เลยค่ะ ย้ายไปที่สะพาน 3 โบ๊เบ๊สเตชันปรับปรุงใหม่ต้อนรับลูกค้า 24 ชั่วโมง และภารกิจของกรุงเทพมหานครหลังจากนี้ก็จะเข้าปรับปรุงทัศนียภาพค่ะ ส่วนถนนด้านข้างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เชื่อมตลาดโบ๊เบ๊กรุงเทพมหานครให้เวลาผู้ค้าถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ค่ะ
ใครที่มาเที่ยวตลาดโบ๊เบ๊และเห็นเทศกิจเยอะๆก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะตรึงกำลังไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยค่ะ
พื้นที่ต่อไปที่จะเข้าจัดระเบียบนะคะ ก็คือที่เยาวราช คลองถม พหุรัตน์สำเพ็ง คลององอ่าง คลองบางลำพู คลองคูเมืองเดิม ผู้ค้าเตรียมขยับรอได้เลยค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ